ใครที่อยากเป็นสุลต่านเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน Douluo Dalu ไม่ควรพลาดกับร้านรับเติมเกมดีๆจากทาง Richman Shop ถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียวและที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ แอท Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับส่วนวิธีการเติมง่ายมากๆเพียงแค่ทำตาม ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินบัญชีที่ผูกกับเกม สอง เลือกเซิร์ฟเวอร์ในเกมที่เพื่อนๆเล่น สาม เลือกแพ็คที่อยากจะเติม สี่ เลือกไปที่ Razer Gold Pen และกดสั่งซื้อ ห้า กด Copy Link ยู อาร์ แอล ตามช่องนี้แล้วส่งให้แอดมินรอสักครู่เงินจะเข้าในเกมทันทีและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้
Okay.
Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้จะเป็นวันแม่แห่งชาติเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ไหว้แม่กราบแม่ขอพรแม่อะไรใดๆก็ตามอย่าลืมไปกราบไหว้กันด้วยนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวเร็วๆนี้ตัวละครใหม่ภายในเกม Douluo Dalu ก็จะทำการอัปเดตเข้ามาแล้วซึ่งตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านตั้งหน้าตั้งตารอกันมาอย่างยาวนานอยู่พอสมควรสำหรับราชาถังเฉินระดับ เอส พี โอ้โห ตัวละครตัวนี้เนี่ยรัดกันมาแบบอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะใครที่ตั๋วเปิดกาชาไม่เพียงพอผมคาดว่าน่าจะเสียดายกันอยู่พอสมควรหรือเผื่อๆถ้าใครแม่งเปิดไม่ได้เลยเนี่ยก็น่าจะไปเล่น ไอ ดี ใหม่กันอยู่เยอะและเห็นว่าตัวละครใหม่ถังเฉินระดับ เอส พี เขาจะมีโอกาสออกในสักประมาณใบที่หกสิบหรือใบที่เจ็ดสิบด้วยนะคุณผู้ชมเอาง่ายๆคือคุณเปิดไปเลยหกสิบใบยังไงก็น่าจะได้แน่นอนเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งตอนที่ตัวละครเข้าว่าไอการเปิดแบบการันตีหกสิบใบทำยังไงกันบ้างแต่เอาเป็นว่าโดยรวมถ้าใครมีบัตรปลุกพลังวิญญาณตัวนี้ไม่เพียงพอสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยใบแล้วอยากจะเติมเงินซื้อเพชรเก็บไว้ก่อนเนี่ยผมเองขอแนะนำแพ็กเกจดีๆจากร้าน
Okay.
Richman Shop ตัวนี้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเติมสองร้อยแปดสิบห้าบาทสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเก้าร้อยห้าสิบบาทหรือแพ็คอื่นๆที่แพงกว่านั้นทางร้าน Richman Shop ก็ได้มีบริการแพ็กเกจมากมายอีกทั้งใครที่มีการเติมเงินคูณสองทางเว็บนี้หรือร้านค้านี้เขาก็มีการเติมเงินคูณสองให้กับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะเอาเป็นว่าใครที่ดองเพชรไว้น้อยหรือตั๋วเปิดกาชาน้อยแนะนำให้รีบเข้าไปเติมเก็บไว้กันซะนะเพราะว่าถ้าเกิดตัวละครของเขาเข้ามาตั๋วปลุกพลังวิญญาณตัวนี้ไม่เพียงพอนี่อาจจะเงือบกันได้เลยอีกอย่างตัวละครใหม่ภายในเกม Douluo Dalu ที่อัปเดตเข้ามาไม่ได้มีแค่ถังเฉินตัวเดียวเท่านั้นเพราะตอนนี้เขาได้ปลดล็อกถังซานร่างย่างเงินคามมาเป็นที่เรียบร้อยอีกทั้งเจ้าตัวน้องเสี่ยวอู่ก็มาเหมือนกันครับคุณผู้ชมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้เจ้าตัวถังซานร่างย่างเงินคามตัวนี้ต้องมีเลเวลหกสิบขึ้นไปก่อนส่วนน้องเสี่ยวอู่ร่างกระต่ายอรชรต้องมีสักประมาณเลเวลหก สิบสี่ ขึ้นไปมั้งถ้าจำไม่ผิดหลังจากที่เรามีเลเวลตามที่เขากำหนดครบเป็นที่เรียบร้อยก็มาเล่นผ่านด่านเนื้อเรื่องตั้งแต่ สิบเก้าทับหก ขึ้นไปแล้วก็ด่านโหมดยากเย็นตัวนี้แนะนำให้เล่นตามๆกันไปด้วยหลังจากนั้นเราจะได้เสกตัวละครเขามาทำการอัพดาวให้ไปเป็นสี่ดาวแดงเมื่อทำเป็นสี่ดาวแดงได้เมื่อไหร่ตัวละครของเขาก็สามารถอัปเกรดปลุกตื่น เอส เอส อาร์ ถังซานร่างย่าเงินคำได้ทันทีนะคุณผู้ชมส่วนน้องเสี่ยวอู่ก็สี่ดาวแดงเช่นเดียวกันและเห็นว่าเจ้าถังซานร่างย่าเงินคำเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆในการเล่น พี วี พี นะตั้งแต่วงแหวนแรกเลยคือมัน stun แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมสำหรับ skill ของวงแหวนที่หนึ่งสายงูใครที่ยังไม่ได้นี่ไม่ควรพลาดเลยนะแนะนำให้รีบไปเก็บเวลกันซะเพราะตอนนี้ พี วี พี เขาก็ได้ทำการเปิดซีซั่นใหม่อีกแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบไปหากันมาเลยนะถังซานร่างย่างเงินคามเอามาเล่น พี วี พี ผ่านได้ง่ายอย่างแน่นอนส่วนตัวผมเองตอนนี้ก็รีบหาอยู่เหมือนกันแต่เลเวลยังไม่ถึงหกสิบต้องรอกันยาวๆเลยครับคุณผู้ชมและตอนนี้มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะนั่นก็คือความฝันแก้วสำหรับกิจกรรมใหม่ตัวนี้คาดว่าของรางวัลน่าจะแจกกันเยอะแยะอยู่พอสมควรซึ่งเริ่มเนื้อเรื่องมาถังซานร่างย่างเงินคำของเราก็ลงไปนอนกองกับพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นขอทำการกดข้ามการต่อสู้ไปเลยนะเพื่อเคลียร์ให้มันแบบรวดเร็วทันใจเพราะกิจกรรมนี้ยังไม่เปิดในรูปแบบเต็มอันนี้ยังเป็นแบบทดลองอยู่เพราะฉะนั้นก็เข้ามาจัดการอะไรให้มันเรียบร้อยกันไปก่อนนะเดี๋ยวคาดว่าสักประมาณพรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนี้น่าจะอัปเดตแล้วแหละสำหรับกิจกรรมใหม่ตัวนี้โอ้และของรางวัลได้เป็นเหรียญตากิจกรรมมาด้วยพร้อมกับเพชรอีกสามสิบเม็ดหวังว่าเหรียญกิจกรรมอันใหม่ตัวนั้นน่าจะมีตั๋วเปิดกาชาให้เราได้แลกนะเพราะตอนนี้ขาดแคลนตั๋วเปิดกาชามากตอนแรกก็คิดว่าจะเก็บดองไว้สักสองร้อยห้าสิบใบขึ้นแต่ประเด็นเลยถังเฉินมาไวเกินตั้งแต่วันที่สิบหกเดือนที่แปดจนถึงวันที่ยี่สิบสามเดือนที่แปดคือแบบมาไวมากนะคุณผู้ชมปกติแล้วต้องเป็นตัวละครอื่นๆเข้ามาก่อนอย่างเช่น เอส เอส อาร์ หรือไม่ก็ เอส พี ปอไซซีมั้งแต่อันนี้อยู่ๆเอาถังเฉินเข้ามาซะงั้นแล้วถ้าเกิดใครที่พลาดตัวละครตัวนี้ไปกว่าตัวละครของเขาจะกลับมาให้เราเปิดได้อีกทีหนึ่งเกือบปีเลยนะหรือถ้าตามหลักเซิร์ฟเวอร์จีนก็สักประมาณปีกับอีก หนึ่งถึงสอง สาม เดือนกว่าๆและคิดดูเด็กๆที่เล่นเกมนี้จะอดใจรอกันไหวไหมล่ะนั่นถ้าเกิดว่าพลาดเปิดในครั้งนี้ขึ้นมานี่ชิบหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าใครอยากจะได้แบบจริงๆจังๆแนะนำให้เล่นเซิร์ฟใหม่เรื่อยๆก็น่าจะได้กันอยู่นะถ้าเกิดว่าดวงเพื่อนๆไม่แย่ไปซะก่อนแล้วก็ตอนนี้ผมมีการ์ดสุ่มวิญญาจารย์ระดับ เอส เอส อาร์ อยู่หนึ่งใบขอทำการกดสุ่มสักนิดนึงดีกว่าเพราะหวังว่าไอการเปิดในครั้งนี้น่าจะได้ตัวละครดีๆมาใช้งานสักตัวหนึ่งนะจัดกันไปครับผมโอ้โหแล้วก็เป็นตัวที่ดีด้วยครับสำหรับตัวนี้ไต้โม่ไปฮะ พี วี พี โหดมากแต่คิดว่าหลังจากถังซานย่าเงินคำมาแล้วตัวละครตัวนี้น่าจะ drop ลงไปเยอะอยู่พอสมควรนะเพราะไต้โม่ไปตัวนี้สามารถโดนถังซานร่างย่าเงินคำ stun ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งไอการยั่วยุของเขาก็ไม่ค่อยจะมีผลด้วยนะแต่ถ้าหากเล่น พี วี พี แล้วไม่เจอถังซานร่าง เอส เอส อาร์ ก็ไม่เป็นไรตัวละครตัวนี้ก็ยังเถื่อนอยู่เหมือนเดิมส่วนถุง lucky bag ความฝันในกิจกรรมใหม่ก็มีการ์ดสุ่มวิญญาจารย์ระดับ เอส เอส อาร์ ให้กับเราหนึ่งชิ้นพร้อมกับสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะต้องการมากที่สุดตั๋วปลุกพลังวิญญาจารย์หนึ่งใบในถุงนี้มีให้เราได้สุ่มเพราะฉะนั้นภายในสองวันเร็วๆนี้คาดว่าเพื่อนๆน่าจะมีตั๋วเปิดกาชาเพียงพอที่จะหาถังเฉินกันนะถ้าเกิดว่ามีไม่เพียงพอก็เติมแพ็คเอาง่ายสุดเอาเป็นว่าใครที่คิดจะเติมเงินเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ผมเองก็ขอแนะนำกันอีกสักหนึ่งรอบกับร้าน Richman Shop ไม่ว่าคุณจะเติม สอง ร้อยแปดสิบห้า บาท สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เก้าร้อยห้าสิบ บาท หรือแพ็คอื่นๆที่แพงกว่านั้นทางร้าน Richman Shop ก็ได้มีบริการแพ็กเกจมากมายอีกทั้งใครที่มีการเติมเงินคูณสองทางเว็บนี้หรือร้านค้านี้เขาก็มีการเติมเงินคูณสองให้กับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะและเดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้ไปผมเองขอมาอัปเดตทีมตีกระดูกของผมกันสักนิดนึงต้องบอกเลยว่าเล่น ไอ ดี ใหม่ตัวนี้มาเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆในการตีกระดูกเพราะตัวละครแต่ละตัวในการตีกระดูกของผมโคตรของโคตรกากไม่ว่าจะเป็นตัวแรกน้องอ้วนไฟอันนี้พลังโจมตีเบามากตัวที่สองถังซานลับดูของสี่โคตรกากตัวที่สามหลงหลงจัดไปเลยครับผมวงแหวนแบบกากาตัวที่สี่น้องเสี่ยวอู่ก็กากเช่นเดียวกันตัวที่ห้าตัวที่หกโคตรของโคตรกากหวังว่าถังเฉินมาจะทำให้ทีมผมเก่งมากขึ้นกว่าเดิมนะเรามาลุยในการตีกระดูกกันเลยละกันนะสำหรับณเวลานี้น่าจะไม่มีใครมาแย่งละมั้งถ้าเกิดว่ามีคนมาแย่งก็อ่ะตามเวรตามกรรมไปแล้วกันขอทำการล็อกอ้วนไฟไปเลยเริ่มทำการบงการ buff นะเพิ่มลงเพิ่มโล่เพิ่มฝีแล้วก็ยิงกันไปก่อนครับผมดอกแรกสี่สิบกว่าล้านเมื่อกี้ส่วนถังซานลับผมยิงได้แค่สิบหกล้านนะแล้วก็น้องอ้วนไฟผมยิงไปประมาณยี่สิบห้าล้านถ้าจะไม่ผิด buff กันเข้ามาอีกรอบนึงฮะโจมตีกันไปเตะไปอีกหนึ่งดอกยิงกันไปสามสิบห้าล้านอ้วนไฟยิงไปยี่สิบสี่ล้านถังซานยิงสิบหกล้านถังซานคือยิงเบามากแต่ทำไมหลงหลงผมมันต้องใช้ skill ด้วยวะคือผมแบบเซ็งมากอะตรงที่ว่าถ้าปล่อยหลงหลงแบบ auto มันจะใช้ไออะไรนะไอเทียบเชิญยมบาลเองซึ่งผมโคตรหัวเสียเลยนะปกติเปิด auto มันไม่เคยใช้แต่มาหลังๆมันใช้ตลอดเลยไอเทียบเชิญยมบาลจังหวะนี้ damage โดยรวมน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านนะส่วนของรางวัลขอสีทองหน่อยได้ไหมโอ้โหดูโคตรเกลือเกลือมากมีแต่สีม่วงกับสีน้ำเงินโอ้โหสีทองสีทองไม่เคยออกกับเขาเลย
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.